ไม่มีใครบอกคุณว่า คุณนั้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความคาดหวังที่สูง หลายคนมักตั้งมาตรฐานให้กับตนเองสูงเกินไป พยายามไขว่คว้าหาความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต แต่ความจริงที่น้อยคนนักจะรู้นั่นก็คือ คุณนั้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป ความสมบูรณ์แบบคือภาพลวงตา ลองนึกถึงธรรมชาติรอบตัวเรา ต้นไม้แต่ละต้นมีกิ่งก้านงอกไม่เท่ากัน ดอกไม้แต่ละดอกมีกลีบที่ไม่สมมาตรฐาน แต่สิ่งเหล่านี้กลับสร้างความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นเดียวกันกับชีวิตของมนุษย์ ความไม่สมบูรณ์แบบคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ ความกดดันจากทางสังคมและสื่อ สื่อสังคมออนไลน์มักนำเสนอภาพชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ ทำให้เราหลงเชื่อว่านั่นคือมาตรฐานที่ควรจะเป็น แต่สิ่งที่เห็นนั้นมักเป็นเพียงด้านที่สวยงามที่ถูกคัดสรรมาแล้ว ความจริงแล้วทุกคนต่างมีข้อบกพร่อง มีวันที่ผิดพลาด และมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความล้มเหลวมานักต่อนัก การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ การยอมรับว่าตนเองนั้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พัฒนาตนเอง แต่หมายถึงการเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การให้อภัยตนเองเมื่อทำผิดพลาด มองเห็นคุณค่าในความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ ยอมรับว่าชีวิตนั้นมีขึ้นมีลง การตั้งเป้าหมายที่เป็นจริง แทนที่จะมุ่งเน้นความหวังที่ความสมบูรณ์แบบ ลองตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่เป็นไปได้ การพัฒนาตนเองทีละเล็กทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอ จะนำเราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนมากกว่าความหวังให้ทุกอย่างนั้นสมบูรณ์แบบภายในทันที ความสวยงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น มีแนวคิดเรื่อง วะบิซาบิ ที่เห็นความสวยงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่สมมาตรฐาน และความไม่ถาวร แนวคิดนี้สอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง รวมถึงตัวของเราเองด้วย บทส่งท้าย ชีวิตที่มีความหมายไม่ได้วัดกันที่ความสมบูรณ์แบบ แต่วัดกันจากการเติบโต การเรียนรู้ และการยอมรับตนเองตามความเป็นจริง เมื่อคุณเลิกไล่ตามความไม่สมบูรณ์แบบ ขออภัยครับ เมื่อคุณเลิกไล่ตามความสมบูรณ์แบบ คุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การยอมรับและการรักตนเองในแบบที่เป็น จงจำไว้ว่าคุณมีค่าพอในแบบที่คุณจะเป็น และไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป เพราะบางครั้งข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆ ก็คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเป็นที่น่าสนใจและมีเสน่ห์ในแบบของตนเอง